วันนี้นะคะทุกคนเราก็มีภารกิจที่จะไปเยี่ยมพนักงานที่เราเลือกเมื่อวานนะคะทุกคนที่เมื่อวานเราก็เลือกพนักงานเนาะแล้วทีเนี้ยคือเหตุผลที่เราเลือกบีเคยพูดไปเออบีบีพูดไปก่อนคลิปก่อนแล้วนะคะว่าเหตุผลที่เราเลือกประเทศเวียดนามนะคะแล้วก็ประเทศไทยนะคะทุกคนเพราะว่า ดูหน้าสาวโจ
うーん。
สาวโจいいですかนี่นะคะบ้านพนักงานเราใหญ่มาก
こっちか。お、綺麗よ。
โอ้ยจริงเลยเนี่ย
うん、上手上手。
ชวนกินเอ่อพนักงานเวียดนามชวนทานข้าวด้วยนะคะ
名前、名前なんていう
แต่ว่าแบบเราจะไปทำงานต่อนะคะบายบาย
はい。
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BeMariam Channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีวันที่สองนะคะ ทุกคนซึ่งเมื่อวานเราก็ทำงานกันทั้งวันนะคะ ทุกคนซึ่งเดินก็เดินแบบเดินทั้งวันแล้วก็อยู่กับบนรถนะคะ ซึ่งรถติดมากนะคะในฮานอยเนาะวันนี้นะคะทุกคนเราก็มีภารกิจที่จะไปเยี่ยมพนักงานที่เราเลือกเมื่อวานนะคะ ทุกคนที่เมื่อวานเราก็เลือกพนักงานเนาะแล้วทีเนี้ยคือเหตุผลที่เราเลือกบีเคยพูดไปเออบีบีพูดไปก่อนคลิปก่อนแล้วนะคะว่าเหตุผลที่เราเลือกประเทศเวียดนามนะคะแล้วก็ประเทศไทยนะคะทุกคนเพราะว่าคนเวียดนามคนไทยนะคะส่วนมากจะเป็นนับถือศาสนาพุทธเนาะซึ่งเขาก็จะสามารถทานอะไรได้ง่ายแล้วก็
だって今日面接じゃないの？
จะชอบจะชอบแบบ
面接でしょ。
เอ่อเหมือนแบบจะอยู่กินง่ายเหมือนแบบอยู่กินง่ายมากกว่าแล้วก็อยากจะ
先が思いやられちゃいます。
ส่วนมากจะเอาแบบคนที่อยู่ตามภาคอีสานอะไรเงี้ยเหมือนบ้านเราก็จะเป็นภาคภาคอีสานมากกว่าอะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็คือบ้านเราเนาะเหมือนมีอะไรกินอะไรก็ได้อยู่ยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมุติว่าไปจริงๆก็มันก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนแต่ว่าเหมือนมันจะมีแบบแรงผลักดันมากกว่าที่จะแบบเราต้องการที่เรามีแบบเป้าหมายว่าเราไปเพื่อเราอยากได้เงินเพื่อเราอยากมาดูแลลูกอยากสร้างบ้านอะไรประมาณเนี้ยนะคะทุกคนก็เลยจะเอาประเทศเวียดนามแล้วก็ประเทศไทยไปนะคะซึ่งประเทศที่สามที่เราก็มีแบบมีช้อยให้เลือกนะคะทุกคนนั่นก็เป็นประเทศอินโดนีเซียนะคะทุกคนซึ่งประเทศอินโดนีเซียเขาก็จะส่วนมากเลยประมาณ
大丈夫。
เก้าสิบห้า หรือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ
今日朝マック寄れますかね？
เขาก็จะแบบนับถือศาสนา
マクドナルド寄れますか朝。
อิสลามนะคะแล้วก็เป็นแบบ
寄れない？
มีศาสนาคริสต์แล้วก็มีศาสนาพุทธซึ่งศาสนาพุทธนี่ก็ประมาณแบบแค่
ちょっと朝飯を
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนศาสนาคริสต์ก็แค่มีแบบ
ホテルの方しないんで。
หนึ่งสองสามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะคะทุกคนซึ่งเวลาทานข้าวนะคะทุกคนเหมือนเหมือนที่ทุกคนรู้นะคะว่าศาสนาอิสลามเนาะเขาก็จะมีการทานข้าวที่แบบว่าเหมือนมีการงดทานเหมือนทานเจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะ
マクドナルドに行っていただけたらありがたいです。マクドナルドまで車だと近いですか？近い。
で、ちょっと寄ってもらってい
ยุ่งยากนิดนึงนะคะทุกคนสำหรับแบบเจ้านายเจ้านายที่จะมาเอานะคะเหมือนว่าเออวันนี้ฉันไปแบบซูเปอร์มาร์เก็ตนี้เหมือนเพื่อนๆอยากกินเนื้ออะไรเงี้ยฉันจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตนี้แต่ว่าไม่สามารถไปได้เพราะว่า
い？で、食べながら行っていいですか？はい。美味しくない。
เอ่อแบบฉันไม่กินเนื้ออะไรอย่างประมาณนี้นะคะทุกคนซึ่งมันจะมีปัญหาหลายอย่าง
甘い。なんかみんな甘いね。なんでベトナムは甘いの？
หลายอย่างมากๆที่จะตามมานะคะซึ่งเราก็รู้สึกว่าเออ
昨日タイ料理も甘かったです。
คนเวียดนามที่เราเอาไปก็คือว่าถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะซึ่งคนไทยเราก็จะเอาไปสิ้นปีนี้นะคะทุกคน
糖尿病いっぱいだ、いっぱいじゃないです。ベトナム。
แล้วก็เรามีโอกาสที่จะไปประเทศไทยในปีหน้านะทุกคนแต่ว่าบีก็ไม่ได้แบบรู้เรื่องอะไรมากมายนะเพราะว่าเดี๋ยว
あんな甘くない。
ก็แบบอะไรอะบีก็เพิ่งจะมาเรียนรู้งานแล้วก็เพิ่งจะมาครั้งแรกเหมือนกันเนาะซึ่งการเรียนรู้งานครั้งนี้นะคะบีก็อยากแบบบีจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยซึ่งที่บีอัดคลิปบีก็อยากให้ทุกคนได้แบบรู้อะไรใหม่ๆเช่นกันนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะทุกคนเราก็จะไปบ้านนะคะไปเยี่ยมบ้านของพนักงานที่เราเลือกเมื่อวานนะคะทุกคนเป็นพนักงานผู้หญิงเนาะซึ่ง เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะทุกคนบ้านเขาจะเป็นยังไงแล้วก็แบบสิ่งแวดล้อมของ เอ่อเหมือนสภาพแวดล้อมนะคะทุกคนของบ้านเอยหรือว่าเป็นประเทศของเขานะคะจะเป็นยังไงนะคะไปชมกันเลยค่ะขึ้นรถมาแล้วนะคะทุกคนกำลังจะเดินทางไปเนาะใช้เวลาประมาณเอ่อระยะทางนะคะก็ประมาณแบบ แปดสิบห้ากิโลเมตรนะคะทุกคนแล้วก็ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงเลยเนาะในการขับรถไปนะคะ รถค่อนข้างที่จะติดมากแล้วก็ ทุกคนก็ นี่นะคะ อะไรอะถ้าจะพูดอะไรนะ นี่นะคะรถค่อนข้างจะติดนะคะทุกคนแล้วก็เหมือน ประเทศเขาขับรถช้านิดนึงสำหรับบีนะคะก็น่าจะประมาณขับประมาณแปดสิบอะไรไง แปดสิบเก้าสิบนะคะเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศแล้วกันเนาะว่าบรรยากาศเป็นยังไง ระหว่างเดินทางไปค่ะ
うん。
ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนประมาณ ไม่กี่สิบเมตรนะคะแต่ดู
อืม
ดูหน้าซานโจ
อืม
ซานโจ いいですか
Don't say it now.
เดี๋ยวどこ
どっち？
右ですか左อันนี้คือทางซ้าย อันนี้คือทางขวาごめんなさい
Đây này không phải là đường hay sao?
Giống nhau mà.
ตอนนี้คนกันคนเรากำลังงงว่า
Này nó đang chỉ bên này.
À, chia trái à?
Đây này, bên này. Bên này chứ.
見て
À.
อ่ะ
今日は法政の女の子の自宅訪問に来たのですが、とにかくすごい田舎です。ハノイからにじかんぐらいですね。もうこんな道です。
ดู ดู
わかりますか？こんなです。
คล้ายๆบรรยากาศเหมือน
Máy cập nhật nhanh. ああ、
เหมือนบ้านบีเลย
すごいですね。どこですかね。
เจ้าこれじゃないの大きいの
家の前にいてって言わなきゃダメだ。こんな大きくないだろ
大きいよここ
う。ね
左これ
え。違う、絶対。これお金持ちだよ、すごい、ほら。
ほらおーบ้านหลังนี้ใหญ่มาก
この辺だよ。ねえ。そうですよ。
เขาบอกว่านี่คนเวียดนามนี่ถ้าเป็นบ้านหลังนี้คือแบบรวย
どこですか？こっち川落ちないようにしてくださいね。池だか川。危ないですよ。
泳げるんですか？
危ないですよ。うん、すごいですね。ここ？
まだです。
待って待って電気危ないよここ見てなな
危ない電気。
なな
でもここだけ唯一コンクリートになったよな。
โอ้パパヤあるみたいした
左だったらどうする？道。
こぎ
さっきのとこ左ですわ。
これ
Có nhà ở đây rồi mới thoải mái.
これは違うだろうよ。
そうโอ้บ้านสวยมากเลยตรงนี้แต่ไม่ใช่นะคะ
えー、兄さん出てろって外へ。
どこ
Vẫn chưa thấy ra đón.
外車よ
これは着いてから探すのが大変ですね。
นั่นนะคะทุกคน <laughs> ข้างๆเดี๋ยวพาพี่พาเดินดูข้างๆนะคะ
ねえ。ああ、もうもう。
เดี๋ยวออกแบบลงรถก่อนตัวนี้
すごい昭和一桁ぐらいの時代なのね。
คอนเดสโคเดคองข้างๆจะเป็นสวนข้าวโพด北ですまだまだだ
まだまだけ。
นี่นะคะบ้านพนักงานเราใหญ่มาก
来た来た。大きいじゃん、家。
โอกี้เนะแล้ว
じゃじゃーん。
ช่างพนักงานก็ยืนรอนะคะ
ニンさんと言います。
ถึงแล้วนะคะเหมือนต้นบักกำใหญ่こんにちは
ベンツよ。綺麗なお家じゃないですかね。
ねえ綺麗ね
すごいいい家だね。
すごいบ้านสวยมากเลยตรงนี้ก็จะเป็นมันนะคะ
来年のごがつから来る。
นี่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นมันบ้านสวยมากทุกคน
お、綺麗にしてあるね。
ねえ、綺麗ね。
うん。
Nhà này xây lâu
おお、いい値段だね。
うん。えー、ねえ、くまそんなでっかい。
安いね、にひゃくまんね。
บ้านหลังนี้ประมาณหกแสนบาทนะคะทุกคน
うん。
ย้ายมา บ้านทรงเวียดนามแบบ
今日お嬢ちゃんはいないです。
จะ
ななさいの。
Nhà con chị có nhà không?
学校、あ、いるのいる。はい。
はい。
あの
綺麗ね。
ー、家建てたけど、
これ、ここですね。これ。
だから銀行から借りてます。
ああ、大変ね。
ああ。
今から頑張って働いて
払うだ。そうだね。
銀行に返しない。
บ้านสวยไหมโอเค
はい。綺麗ね。
これすごいね。
うん、上手上手。これ、ニュンさん書く？
นี่
いや、
นิน
違う。あ、ニンさん書く？
えđây là chị biết à?
Không, cô giáo biết ạ. Vâng.
先生。
Nguyễn 先生。
ああ。
อ๋อ
そう、みんなJapanese なの。
นี่ก็จะเป็นมีเรียนภาษา
Là ghế của
うん。
เรียนแบบเหมือน
息子さん？
息子さんです。
あれ、娘さんじゃなかったっけ？
มุสมุ
息子
息子。
Lên gọi bố về cho mẹ.
ลูกชายนะคะ
一人だけ？
เป็นเหมือนแบบฮิตบ้านเรานะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบการสักผละสักไม้นะคะ
ああ。
สามีแล้วก็คนที่จะไปนะคะ แล้วก็ลูกชายเนาะ
約あれですか？そうするとよねんぐらい。
ชวนกินเอ่อพนักงานเวียดนามชวนทานข้าวด้วยนะคะแต่ว่าแบบเราจะไปทำงานต่อนะคะ
名前、名前なんて言うんですか？名前。
เราก็เลยแบบว่าไม่ได้ทานเนาะเพราะเราใช้เวลามาก็สองชั่วโมงแล้ว เวลากลับก็สองชั่วโมงนะคะ ซึ่งก็เลยจะรีบกลับนะคะทุกคนที่สำคัญนี่เป็น
チョン、チョン、チョン、チョン来てみ。
ของที่
来てみ。おじさんと
ของฝาก
Để xem
ให้ เรานะคะทุกคนสี่ถุงเลย
bác và
来てみない。
โอ้ย
来てみ。
นี่คือของฝากนะคะ
はい、来てみ。
จะมีน้ำชามี
はい、おじさん。
ผลไม้นะคะ
おじさん来てみ。おいで、はい。
<laughs>
Sang đi.
来てもらう。来てもら う。
Không việc gì đâu.
Sao giờ
Bác yêu con mà.
Bé tí.
เดี๋ยวจะให้
はい。
bác người Nhật đấy, với chị ngồi với người
はい、座って、はい。
โอ้
Nhật.
ね、いい子ね。頑張って勉強してって言って。
Ừ, bác bảo cố gắng học tập nhá,
ね。
อื
cố gắng học được
うん。
ม
giỏi.
ね。これ、プレゼントするから、おじさんね。
Đấy là cái
勉強一生懸命するだよ。わかった？
ให้ตังค์ไว้ไปโรงเรียนนิดหน่อยนะ
わかった？
Ngồi đấy để mẹ chụp ảnh.
な。あ
Ngồi đấy.
ありがとう言ってます。
はい。
Con xin bác chưa?
うん。はい。
写真だって。
写真、写真。
Thấy nói tiếng không phải tiếng mình.
はい、ポーズは？
Mình sợ.
はい。はい。
One two three 写真มามาถ่ายรูปนะคะ
ほら、カメラ。はい。
นี่นะคะเดี๋ยวก็จะถึงเวลากลับแล้ว
はい、ありがとうね。頑張って勉強して。
เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปเดินรอบๆแถวนี้ดูว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ดูข้างบ้าน
ね。はい。
ปลูกผักนะคะ บ้านข้างๆเนาะบริเวณรอบๆนะคะ มีขออนุญาตการถ่ายแล้วนะคะ ทุกคนถ่ายได้เนาะบรรยากาศก็คล้ายๆบ้านเราเลยนะคะ แต่ว่าเหมือนแบบเขาอยู่แบบทางค่อนข้างที่จะเนินเหมือนเนินเขานิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ
なんか勉強の道具
แต่ไม่มีภูเขานะมันเป็นแบบ
です。勉強
เป็นเนินเนินเฉยๆนะคะ
うん。
มีมีต้น ของเหมือนบ้านเราเลย มีต้นกล้วย มีต้นบักตะกบเขาเรียกอะไรวะ
おじさんの会社来ない一生懸命
นี่นะคะ มีมงมีมันอะไรอย่างเงี้ย บ้านเราเหมือนบ้านเราเลยเพราะมันใกล้บ้านเรานะคะ
おじさんの会社来る
ใกล้บ้านบีด้วย เวียดนาม เวียดนามนะคะ จังหวัดของที่อยู่ตรงเนี้ย ใกล้กับบ้านเรานะคะ คล้ายกันมาก
すごいな。
อันนี้คือของฝากนะคะ โอ๊ยพี่จังโคริวาสเรตะ
あ、すみません、ありがとうございます。
คำเอิ้นหวาน ของฝากสี่ถุงนะคะ ทุกคนเราจะเอากลับบ้านยังไง เอากลับญี่ปุ่น น่าจะไม่หมดนะคะ
本当だ。
อ่ะ
ちょっといいですか？
ちょっといいですか？見たい。いいですか？
Đi đường
เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนี้นะคะ บ้านของญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่ญี่ปุ่นเวียดนามนะคะ ห่างจากบ้านโอ้これ家大きいね。これブドウだ。
おお、いいとこだな。
気持ちいいよね、ここね。
うん。
お
いい気をつけな。
わあ。しんちゃお。
Trồng mùa đấy thôi.
vào mùa cạn thôi, chỉ có trồng mùa cạn.
おー。
Tháng vài nữa cuối năm là người ta cấy mà.
すごい。いいよね。
うん。
暑いだ、リンゴ一緒だ。
本当だ。
ねえ、B ちゃんの家もこんくらいです。
すごい、すごいあれですね。いいとこですね。
ね。
いいところ。
อันนี้บริเวณบ้านนะคะ
Cảnh cũng rất là đẹp.
Vâng.
ねえ、すごいいいところですよ。
いこれは美味しいですよ。
Đây quả hồng xiêm.
うん。
日本語はないかな。
そう、ない。
ライチ、ライチじゃない、ライチ。
ない。
ライチじゃない。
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 パパない。
綺麗ですか？
綺麗、綺麗。
あ、綺麗です。あ。
うん、あなたのが、
Đẹp nhất ở đây.
<laughs>
Cũng đẹp nhưng mà cô đẹp.
なんかください。
チップ、チップ。
Bác bà là bác ấy khen thế thì ờ, cô phải đưa cho tiền chip cho bác ấy, tiền tip,
คนแปลภาษา
うん。
tiền ho ấy.
บอก
ベ、ベトナムの方みんな綺麗ですよね。
บีบอกเขาว่า เอ้ยเหมือน
ベトナムの方みんな綺麗。
คุณป้าคนนี้น่าจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะบีบอกว่านี่เป็นน่าจะเป็น
はい。
Bác bảo là
เขาเรียกลูก อะไรนะ
con gái Việt Nam thì xinh.
เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอนะคะ เหมือนแบบวิกเตอร์เขาบอกว่าเอาบ้านหลังนี้สวยไหมอะไรเงี้ยป๊าบอกว่าสวย
日本人ですから、日本人。
บ้านหลังนี้สวยมากเลย แต่ว่า
<laughs> はい。
เธอน่ะสวยกว่าอะไรประมาณนี้เขาก็เลยว่า
Đi được, này là đi được, chị già chị còn đi được nữa em.
เอาทิปมา เลยนะอะไรเงี้ ย นี่ก็คนแปลให้นะคะ
ご親戚ですか？ご親戚。あ、近所。あ、みんな親戚みたいですね。
うん。おお、これ B ちゃん家もあるよ。全部ある。
うん。うん。
Ninh đi thật á? Ninh đi thật anh anh?
มีต้นมะละกอบ้านเราเลย อืม ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นเหมือนเหมือนน้ำโฟ เหมือนน้ำฝนนะคะ ทุกคนแล้วก็แบบเหมือนบ้านเราเหมือนอีสานบ้านเราเลยนะคะ ที่แบบว่าเหมือนทำนาตรงเนี้ยก็จะทำสองครั้งนะคะ เหมือนนาข้าวจริง ๆ แล้วก็นาปังนะคะ โอเค
Làm một vụ trời mưa.
รถ รถรอ
ここいいうちですよ、ここも。
อืม
ね。
อันนี้ก็
うん。
นั่นแหละแก ดีมากเลย มันเขาก็มายืนดูเรานะคะ お、これビーちゃんもある。これ全部同じだ。
うん。すいません。
大丈夫。バイバイ。
ね、はい。あの、安心して、ええ、汚してください。
はい。うん。バイバイ。頑張って。うん。
安心して、はい、はい。
ถ้าจับมือนะ バイバイ。
はい。
อืมคนแปล
うん。はい。
คนแปลนะ
はい。うん、なんだって。
うん。
社長は、
うん。
えーまあ、ちゃんこ、こち、
うん。
こちらまで、
うん。
まあ、家庭訪問、
はい、はい。
とても安心して
はい。ああ、よかったです。はい。
โอเค
ね、うん。はい。
バイバイ。
じゃあまた、
頑張って。
えっと、
こうか。
ななかげつごぐらい。
Bác và thì xin chào mọi người và hẹn sáu tháng sau
はい。うん。
บ้านอยู่ตรงนี้ รถก็ยืนรอ คนขับรถก็รอ
はい。頑張ってね、勉強してね。
บายบาย โคกลาง โคกลาง โอเค
うん。
บายบาย
どうもありがとう。はい。
คำเอิญบาน
はい。ありがとうございます。はい。はい。また。
อืม
安心してね。はい。大丈夫です。
บายบาย
はい。
กลับแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้ก็คล้ายเหมือนอีสานบ้านบีเลยนะคะ ก็เหมือนแบบเป็นสระ ทำหาปงหาปลา มีหน่อไม้ หน่อไม้ไล่ วู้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 เมียมา อันนี้คือไม่ใช่มือสั่นนะคะ รถสั่น นี่ว้าว สำหรับบรรยากาศวันนี้นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยค่ะ บีก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มีโอกาสได้มาเยี่ยมบ้านค่ะ ก่อนหน้านี้มานะคะ ทุกคนสามีบีก็บอกว่าฉันดีใจที่ฉันได้มาช่วยคนนะคะ อย่างน้อยทุกคนมีก็มีปัญหาเหมือนกัน มีหนี้สินนะคะ แล้วก็ได้มาคัดเลือกเขาเพื่อให้เขาได้ไปหาตังค์แล้วก็ได้กลับไปใช้หนี้ค่ะ หน้าที่ของเราต่อไปก็คือ ดูแลเขาแล้วก็รักเขาเหมือนครอบครัวค่ะ